ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับผมบ้านอังกรนะครับผมนะตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัด สุรินทร์นะครับผมที่ไว้ใจเลือกซื้อเครื่องอัดฟางแมสซี่ หนึ่งสองสี่นะครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคมสองห้าหกห้านะครับผมประเดิมพุทธศักราชใหม่ครับผม นี่ครับผมเป็น ซื้อปีนี้อัดปีหน้าเลยครับผมนะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มั่นใจเครื่องจากศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผมนะ ก็ร้านเรามีสองสาขาด้วยกันนะผมสาขาใหญ่ตั้งที่ บ้านอาคตตำบลบุกแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะสาขาสอง ตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ ก็เราเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองนะครับผมนะก็มีเครื่องอัดฟางมือสองมือหนึ่ง ให้เลือกมากมายหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมสซี่อินเตอร์จอห์นเดียนิว คูโบต้าครับผมซิโคเรีย ก็ใครสนใจรุ่นไหนก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผม หรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับผมนะก็เรามีทั้ง บริการเครื่องอัดฟางมือสองที่ระบบพร้อมใช้นะครับผมไว้จำหน่าย รวมถึงอะไหล่เครื่องอัดฟางนะครับผมนะแล้วก็ทีมช่างดูแลหลังการขายครับผมหรือตรวจเช็คระบบนอกพื้นที่นะครับผมนะ สนใจทีมช่างไปเช็คระบบนอกพื้นที่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผมหรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ วันนี้ผมรายงานสดโดยอัศวินฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับผมจากบ้านอังกรนะครับผม ตำบลศรีจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่เลือกใช้บริการจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะ ก็ยังไงก็ฝากผู้ชมนะครับผมกดติดตามช่องของฟางทองแทรคเตอร์ของเราด้วยครับผมนะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเราก็จะลงให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะ ครับวันนี้อยู่ที่สังขะครับผม ติดชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับผม อัดจริงส่งจริงจากฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผม ตัวนี้เป็นแมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายขาวนะครับผมนะก็ การทำงานก็ไม่ได้ต่างจากป้ายเหลืองมากนะครับผมนะแต่ราคาจะ safe กว่าหน่อยหนึ่ง ก็สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผม หรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ นี่ครับผมวันนี้อัดอยู่ติดชายแดนนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน อังกอร์นะครับผมนะ ที่มั่นใจในบริการของฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผม ก็วันนี้ผมอัศวินฟางทองก็ขอจบการรีวิวเครื่องอัดฟางอ่า เอ็ม เอฟ Massey Ferguson หนึ่งสองสี่ครับผม เกาะกับคูต้า แอล สามหกศูนย์แปดแต่เพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ